หลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นพิธีหมั้นไปหมาดๆนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้นะคะแองจี้ เฮสติ้งนะคะ ก็ได้ออกมาบอกชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ว่าจะมีพิธีแต่งงานในช่วงกลางปีหน้าค่ะ โดยแองจี้บอกนะคะว่าฝ่ายชายนั้นเป็นชาวคูเวตค่ะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันนะคะ และได้มาขอตนแต่งงานโดยได้ทำเซอร์ไพรส์ทำเอาเธอถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวค่ะ และเธอยังบอกต่ออีกนะคะว่าตอนนี้วางแผนแต่งงานไว้แล้วน่าจะเป็นกลางปีหน้า โดยตนได้คุยกันนะคะว่าหลังจากแต่งงานเราก็จะเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามค่ะ และบินไปใช้ชีวิตคู่ที่คูเวต เพียงตอนนี้นะคะก็ขอทำงานที่เมืองไทยให้เรียบร้อยก่อน เราไปฟังเสียงของแองจี้กันค่ะ
ก็ ถ่ายรูปอะค่ะ แค่ถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็เขาก็ลงไปที่พื้นแล้วก็บอกว่า เออ <laughs> มาช่วยผูกรองเท้าให้หน่อย ก็ ก็ดูแล้วแบบ ไม่ไม่อยากคุกเข่าอะเพราะว่ามันสกปรกอะพื้นมันสกปรกเลยบอกว่าก็เลยกำลังจะเดินหนีอะไรเงี้ยเขาบอกตกลงจะไม่เอาใช่ไหมก็เลยหันไปแบบ เป็นแหวน <laughs> น่าจะปีหน้าค่ะ ประมาณ ไม่ต้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้คุยอะค่ะ คือ มันไม่ใช่ประเพณีบ้านแองจี้ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ประเพณี บ้านเขาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าขอสินสอดก็ ไม่รู้จะยังไงอะเนาะแต่ขอให้เขาดูแลเราแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ คือให้เกียรติเราก็พอแล้วอะค่ะ